ต้อนรับต้าเสีย ร้านนี้เนี่ยมีต้นตำรับมาจากเมืองเฉิงตู เขามีเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านเขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเปิดถึง 600 สาขาเลยทีเดียว แล้วก็สาขานี้นะเป็นสาขาที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยแหละครับ
ใหญ่จริง เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ พบกับผมและรายการ Tasty Drive เส้นทางสายอร่อย รายการที่ผมจะพาสาวๆ ไปชิมไปรีวิว ร้านเด็ด ร้านอร่อย วันนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากๆ เพราะทั้งสาวๆ ที่ผมจะพาไปก็พิเศษ ร้านที่ผมจะพาไปก็ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษแหม่ส่วนจะเป็นร้านอะไรเนี่ยตามผมมาเลยครับ จะโพสอะไรกันนักกันหนา ขึ้นรถได้แล้ว
รูปยังไม่ได้รูปยังไม่ได้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ยังจะโพสกันอยู่อีก
ไปต่อไปสุด
เอางั้นผมไปแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยไปแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวไปกันต้อง
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงรอด้วย โอ้ยพี่กอรอนี้รอหน่อยไม่ได้เลยโอ้โหโหดจริงๆเลย
แม่วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าสามสาวที่มากับผมในวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยแหละครับ เพราะทั้ง 3 คนเนี่ยแหมมีฝีมือเก่งกาจในด้านการทำอาหารนะครับ พวกเธอทั้ง 3 คนเนี่ยแข่งขันในรายการ MasterChef Thailand นี่โอ้โหอ่ะสาวๆแนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
ชื่อแคบหมูนะคะ มาจาก MasterChef Season 6 MasterChef อาหารไทยค่ะ
นี่
แทสนะคะ MasterChef Season 5 ค่ะ
ฟ้านะคะ MasterChef Season 4 ค่ะ
นี่ ตอนนี้พอเราแข่งจบแล้วเนี่ยทำอะไรกันบ้างครับ อัปเดตให้คุณผู้ชมฟังหน่อยดีกว่า
ตอนนี้กำลังเริ่มทำเป็นไอศครีมแนวฟิวชั่น แต่ว่าจะมีรสชาติไทยฟิวชั่นเข้ามาอย่างเช่นขนมพริกไทยฝอยทองทรัฟเฟิลอย่างเงี้ยค่ะ
ทัสมีทำเพจรีวิวอาหารด้วย ชื่อ Chubby and Hungry ค่ะ ก็ตะเวนกินอยู่เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
ของฟ้าฟ้าทำ personal chef อยู่ค่ะ แล้วก็เป็นวิทยากรพิเศษที่คณะแพทย์จุฬาแล้วก็กำลังจะเริ่มที่มหาวิทยาลัยหอการค้า
อุ้ยเก่งมากเลยน้องคนนี้
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมรายการ Tasty Drive
ก็ตอนนี้รู้สึกหิว คิดอยู่ว่าของที่ไปเนี่ยจะกินได้ไหม
<laughs> และส่วนน้องแทสอะครับ
ดีใจตื่นเต้นมากอยากกินอะไรแปลก
ๆการรวมตัวเราสามสาวมาในวันนี้อาหารจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ว่ามันต้องแกงแน่ๆเลยอะ
ร้านที่พี่จะพาไปในวันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวพี่จะมี 3 คำให้ทุกคนได้ทายกันใหญ่เดือดเลือดพล่าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
หมาล่าเนื้อค่ะ
ขอเดาเป็นจิ้มจุ่มได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันก็ใหญ่แล้วมันก็เดือด มันก็เป็นหม้อรวม แล้วมันก็มีเครื่องในเต็มไปหมดเลยอ่ะ Why not go แบบ international 600 สาขา จิ้มจุ่มไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่เสียแรงเลยที่เราเชิญสาวๆ จาก MasterChef มา นี่นะไปกันเลย เนื่องจากร้านที่พี่จะพาพวกเราไปในวันนี้เนี่ยมันเป็นร้านที่พิเศษยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย เพราะฉะนั้นรถที่จะไปด้วยกันในวันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นรถคันใหญ่แบบรถคันนี้เลย New Mazda CX-5 รถ SUV สไตล์ครอบครัว ที่ขับสนุกเร้าใจกับความแรงของเครื่องยนต์ Sky Active ที่มีเครื่องยนต์ให้เลือกถึง 3 แบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีเซล เบนซิน และก็เทอร์โบ ขับสนุกเร้าใจแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การขับขี่ทุกๆ สไตล์เลยทีเดียวล่ะ
ใหญ่จริง
ไปลงถึงแล้ว
อยากมาที่นี่นานมากแล้ว
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
ที่นี่ก็คือร้านสู่ต้าเสีย ร้านหมาล่าหม้อไฟหัวมังกรที่สุดยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทย ร้านสู่ต้าเสียแห่งนี้นะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นร้านหมาล่าหม้อไฟที่ดีที่สุดติดอันดับ 1 ใน 10 ของประเทศจีนเลยล่ะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีต้นตำรับมาจากเมืองเฉิงตู สาขาในประเทศจีนรวมถึงทั่วโลกเลยนะ มีทั้งหมด 600 สาขาเลยล่ะครับ
ต้อนรับต้าเสีย 欢迎光临大เสียเส้นหุ้ย
แล้วนี่ก็คือห้อง VIP สุดพิเศษ มีความเป็น private ส่วนตัวมาก ๆ เลยล่ะ สามารถจุแขกได้ถึง 8-10 คนเลยทีเดียว พร้อมพบกับความอลังการกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาเลย นี่น้ำซุปหมาล่าเนื้อ ซุปเห็ด ซุปคอลลาเจน
โอ้น่ากินทุกซุปเลย
มันยังไม่หมดแค่นี้อยู่แล้ว มากับใคร นี่แล้วนี่ก็คือเมนู signature ของเขานะครับ
ว้าว
ซึ่งก็คือ Beef and Pork Platter Combo ด้านนี้นี่เป็นเนื้อ rib eye เลยนะ ส่วนนั้นเป็นหมูสามชั้นสไลด์ ด้านนี้ก็คือกุ้งหยินหยาง แล้วก็ซี่โครงหมูหมักซอสหม่าล่า นั่นคือหมูทอดจอมยุทธส่วนที่สไลด์มาบางๆ ก็คือตับหมูต้าเตา ลิ้นวัวดอกกุหลาบ ตามไปด้วยเนื้อออสเตรเลียหั่นเต๋า และนี่ก็คือเนื้อวากิว A5 ทิวได ด้านข้างนี้ก็คืออูนิเทปันบาฟุน
อลังการไม่ไหว
นี่มาเลยนี่ทุกคนพร้อมหรือยัง
ยิ่งกว่าพร้อมอีก
นี่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนะ
อ้าวไม่ให้เรากินเหรอคะ
ใจเย็นๆก่อนสิใจเย็นๆก่อนนี่คือเนื้อริบอาย
สวยมาก
ก็เลือกน้ำซุปที่เราชอบได้เลย 15 วิก็พอแล้ว แต่ก็แล้วแต่ตามชอบ แล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่เลยนะเราก็สวบลงไปในน้ำจิ้มของเราแบบนี้นะครับ
ไม่ไหวละ
อยากจะทำตามอะค่ะ
ว้าว
ดูจากสีหน้าแล้วมันแบบ
เอาบ้างได้ยังคะ อุ้ยพี่กอฟ
นี่คือหมูสามชั้นสไลด์นะคุณผู้ชมนี่เลยนะ รสชาติอร่อยมากๆ เนื้อนี่นุ่มสุดๆ ส่วนหมูนี่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวเป็นสามชั้นที่นุ่มมากๆ พร้อมจะทานกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหยิบตะเกียบกันขึ้นมานะฮะอ่ะเลือกชิ้นที่ถูกใจกันเลยจ้ะเด็กๆ
ขอไปหมูก่อน
เลือกน้ำซุปที่พวกคุณชอบแล้วจุ่มลงไปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มหน้าพวกคุณนี่ฟินกันทุกคนเลยนะ
อร่อยมากสมกับที่พี่ก๊อฟว่าเลยค่ะทัสเลือกชิ้นเนื้อนะคะกินกับซุปหม่าล่าเนื้อนะคะอร่อยมากๆ
นี่
ส่วนของแคปเนี่ยกินเนื้อเหมือนกันแต่ว่าแคปจุ่มลงในน้ำซุปเห็ดก็เลยรู้สึกว่าจะได้กลิ่นเนื้อชัดเจนเลย
ของฟ้าเลือกเป็นหมูนะคะและจุ่มลงในซุปคอลลาเจนนะคะอันนี้บอกเลยว่าอูมามิสุด
ๆนี่แค่เมนูแรกนะพวกคุณยังว้าวกันขนาดนี้ใช่ไหม
ยังเหรอคะ
นี่เลยครับขอนำเสนออันนี้เลยวากิวทิวได A5
โอ้ยตายแล้ว
นี่ดูเลย
โอ้ยใหญ่มาก
ไขมันแทรก 11-12% เรียกได้ว่าเป็นไขมันแทรกที่สูงที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยทีเดียว นี่
มันจะต้องละลายในปากแน่ๆเลยอะขนาดนี้
มาแล้วอยู่ตรงนี้ ซึ่งวิธีการกินของวากิวนี่นะครับ ก็คือเราต้อง top ด้วยอูนิเทปันบาฟุน top ลงไปบนเนื้อวากิวของเราแบบนี้
งามมาก
นี่นะฮะเพื่อที่จะได้รสชาติที่แท้จริงของทั้งเนื้อวากิว แล้วก็ตัวอูนิเลยนะครับ
ว้าย
มันยังไง
ตาเป็นประกายเลย
มันยังไง
ไม่ไหว โอ้ปวดหัวปวดหัว
เนื้อวากิวนี่นุ่มละลายในปาก แต่ top ลงไปด้วยอูนิซึ่งโอ้โหมีความ creamy เคี้ยวรวมกันเข้าไปนี่นะ โอ้โหมันคือสวรรค์รำไรอยู่ในปากของเราเลยนะครับ
อยากไปสวรรค์มากเลย
เดี๋ยวพี่พาขึ้น สาวๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ไม่ยังเป็นชิ้นส่วน
Work
บอกเลยว่าวันนี้นะคะ อิ่มมาก อร่อยมาก แล้วก็ของดีทุกอย่าง
อาหารอร่อยแทบทุกเมนูเลยค่ะ อลังการค่ะ สมกับชื่อเสียงมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจที่ได้มาในวันนี้ค่ะ
ประทับใจเพราะว่าเห็นว่าเขาว่าเป็นร้านที่มี 600 กว่าสาขาทั่วโลกใช่ไหม เขายังคงคุณภาพได้ขนาดเนี้ย เหมือนมี head chef สักคนมาปรุงให้เราอะคิดว่าใครมากินไม่น่าจะผิดหวังเลยจริง ๆ เนาะ
สมแล้วที่เป็นร้านหม่าล่าหม้อไฟระดับโลก สาบานต่อหน้าท่านมังกรเลย
แล้วที่พี่พาพวกเรามาในวันนี้จำคำใบ้ได้หรือเปล่า ใหญ่เดือดเลือดพล่าน สรุปคำเฉลยของพี่ก็คือหมาล่าหม้อไฟ หัวมังกร ความใหญ่คือหม้อของมันเป็นไงหม้อใหญ่มันเริ่มเลยนี่แล้วมีความเดือดปุบๆๆๆนะครับแล้วเลือดพล่านเนี่ยคือสีของน้ำหมาล่านี่นะแดงเถือกเหมือนเลือดกำลังพล่านอยู่ในหม้อเลย
ตรงโจทย์สุดๆ
เรากินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พี่จะมี challenge ให้ทุกคนทำซึ่งก็คือ Beauty Food Photoshop ซึ่งมาในโจทย์นางพญาหมาล่านั่นเอง ซึ่งถ้ารูปของใครมียอดกดไลค์มากที่สุดในเพจ Iron Chef Thailand เนี่ย ทางทีมงานก็จะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมา 1 ท่าน แล้วมอบ gift voucher มูลค่า 2,000 บาทให้มาทานกันที่ร้านสู่ต้าเสียที่นี่ไปเลยล่ะครับ สำหรับท่านที่อยากจะมาทานร้านสู่ต้าเสียเหมือนพวกเรานะครับ เพียงแค่ขับรถมาตามถนนเอกมัยรามอินทรานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาใน CDC หรือว่า Crystal Design Center นะครับ ขับรถตามเส้นทางเข้ามาเลย จนมาถึงด้านหลังของ CDC ก็จะเจอกับลานจอดรถของร้านสู่ต้าเสียเลยล่ะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Mazda มาก ๆ เลยนะครับ ที่พาพวกเรามาตามหาเส้นทางสายอร่อยในวันนี้นะครับ แล้วถ้าใครมีร้านดีร้านเด็ดร้านอร่อยนะ สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่งข้อมูลกันเข้ามาเยอะ ๆ หรือไม่ก็สามารถ inbox มาได้ที่เพจ Mazda Thailand นะครับ แล้วผมจะพาสาวๆ ตามไปชิมไปรีวิวกันเลยแหละครับ ส่วนวันนี้เนี่ยพวกเราทั้ง 4 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye พบกันใหม่ครับไป
Heliconia H Group.